จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Store Top Up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Store Top Up ที่ในร้านแอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับ
กำลังมองหาที่เติมเงินในเกมฟีฟ่า16 ฟีฟ่า17 หรือว่า fifa 18 ไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม N94 คุณจะได้ลดอีก 6%ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่channel inat94 วันนี้ผมมาเที่ยวที่ เรียกว่าอะไรนะบิว รามายามนะ อะไรไม่รู้ว่ะ แต่มันเป็นสวนน้ำครับผม สวนน้ำอยู่ตรงนี้ ก็วันนี้จะมาถ่ายเล่นชิลๆนะครับที่สวนน้ำนี้ ก็สำหรับตอนนี้ถึงแล้วนะครับ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันครับผม เอา GoPro มาถ่าย เพราะเดี๋ยวกล้องจริงของผมมันจะพังครับ เพราะมันไม่กันน้ำ GoPro ของผมมันกันน้ำ แต่กล้อง 4 ถ่าย 4K อะไรของผมที่ผมชอบถ่ายวิดีโอ ตอนผมอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เอามาครับ เพราะเดี๋ยว มันเปียกแล้วก็เปียกมันก็แพงครับค่าซ่อม มา เดี๋ยวเรามาเล่นเครื่องแรกกันครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่มาลองเล่นเครื่องแรกกัน Bye. I don't like going backwards. Oh. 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 Whoa! That was good.
You go first.
Thanks.
Okay, next number.
Ready.
Sure?
<laughs>
Sure?
100%
You ready นะ Sure. Okay, let's go. So,กินกิน Okay, goodbye. Good luck.
Oh no! Oh no! Oh no!
Alright, go, just go.
My God!
I get here first. ชนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นอันนู้นต่อครับ อันขวามือนู่นนะที่มันยังกับจบโคตรเร็ว แต่ผมเอา GoPro ไปไม่ได้ครับ เอา GoPro ของผมไปไม่ได้ ก็เลยจะให้แฟนผมฟิล์มนะครับผม ตอนนี้นะครับกำลังจะเล่นน้ำ เรือครับเรือครับผม เรือนัด Smile ตอนนี้ยังมีอีกอันหรือว่าอีก2อันครับ เดี๋ยวเราจะไปขี่กัน ขี่มาละ 3-4 อันครับวันนี้ มาเร็ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปลี่ยน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Here we go. ไอ้ก้นกู เครื่องเล่นต่อไปครับชิลชิล ชิลชิลกันครับเดี๋ยวเรามาชิลชิลกัน Chills Chill chills ไหนก็ได้ ไปทางนู้นเลย โอ้สบายชาวนา ว้าว ตอนนี้นะครับ อยู่ที่สถานที่ ของเด็กครับผม สถานที่เด็ก โอ้ย เย็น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  รอน้ำปะคิดว่ารอน้ำครับ โอ้ ไม่รู้เว้ย Are you ready? เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
This one's an open one. No.
Chill, chill this one.
โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้จบไปก่อนแค่นี้นะครับ เที่ยวเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ก็ปิดแล้วครับผม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแค่นี้นะครับ อย่าลืมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลย แล้วมาพบหาผมได้ที่ Facebook inat94 ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ